สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช้าวันอังคารวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นคลิปต่อจากเรื่องของระบบส่งกำลังงานด้วยสายพานนะครับ เดี๋ยวความรู้ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของระบบส่งกำลังงานแบบโซ่นะฮะรถมีเกียร์มีคลัตช์ ครูเนี่ยนะครับได้ให้ความช่วยเหลือรถ Honda Wave 110i คันหนึ่งเนี่ยนะครับที่บอกว่าเจ้าของเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเนี่ย บางอย่างก็ทำเองบางอย่างก็ทำไม่ได้มันเกินศักยภาพ แล้วก็เกินจากเครื่องไม้เครื่องมือที่มีเนี่ยก็เลยไปให้ทางร้านทำ นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าในวันที่รับรถมาเนี่ยคือครูก็บอกว่าเสียงคลัตช์รถของคุณเนี่ย มันดังผิดปกติ ทีนี้เวลารถหลายๆคนเนี่ยนะครับที่เวลามีปัญหาเนี่ยแล้วเอามาให้ครูดูแลช่วยเหลือเนี่ยพอมาถึงปุ๊บท่านจะถามเลยเป็นที่อะไร แล้วถ้าเกิดครูบอกว่าใช้คำว่าน่าจะตรงนี้มันคือการวิเคราะห์มันไม่ได้การสรุปแค่วิเคราะห์เบื้องต้น ซ่อมเท่าไหร่ ตอบไม่ได้ครับเพราะไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรเสียหายมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เคยพูดไปหลายๆครั้งว่า ถ้าสมมุติในกรณีเนี่ยคือครูตีมูลค่าความเสียหายเนี่ยมันเสียหายเยอะแล้วเปลี่ยนเป็นอะไหล่แท้นี่คือครูสมมุตินะครับ สมมุติครูแจ้งไปเนี่ย 4,000 ก็หลายๆคนก็บอกว่าอุ้ย 4,000 มันแพงยังไม่มีตังค์หรอกยังไม่ซ่อม ท่านก็ไปถามร้านของช่างโจ ช่างโจก็เปลี่ยนเหมือนครูนี่แหละเปลี่ยนอะไหล่ครบทุกชิ้นเหมือนครูเลยแต่ร้านช่างโจเปลี่ยนเป็นอะไหล่ของเทียบของเทียม มูลค่าราคามันก็จะเป็นยังไงครับถูกกว่า แล้วบางทีบางอย่างเนี่ยร้านเขาไม่ได้เปลี่ยนให้ค่าซ่อมมายิ่งทำไมครับยิ่งถูก ก็จะมาบอกว่ามาให้ครูซ่อมเนี่ยมันแพง แต่ถ้าเกิดในสมมุติในกรณีที่ครูเนี่ยตีเป็นอะไหล่เทียบอะไหล่เทียมสมมุตินะครูตีไป 1,500 ท่านก็เข้าใจว่า 1,500 บาทนี่คือท่านจะต้องได้อะไหล่แท้ทุกจุดเหมือนที่เขามีประเด็นกันอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับที่ว่ารถโตโยต้าอะไรนั่นแหละก็ไม่ขอไปพาดพิงเขาท่านก็ไปชมเอาเองกันละกันใช่ป่ะครับ ครูถึงบอกว่าถ้ามันมีปัญหาคือครูวิเคราะห์ให้ถ้าจะทำเดี๋ยวครูรื้อออกมาให้ดู แล้วถ้าเกิดว่าว่างน่าจะมานั่งดูครูเนี่ยรื้อออกมาด้วย แล้วพอรื้อออกมาเสร็จหรือถอดออกมาเสร็จปุ๊บจะได้เห็นว่า ไอ้ที่คุณเคยบอกว่าไม่เคยทำมันถูกทำมาหรือเปล่า ไอ้ที่บอกว่าไม่เคยเปลี่ยนมันโดนเปลี่ยนมาไหมแล้วที่บอกว่าทำมามันทำมาดีหรือเปล่า แล้วพอมันเจอปัญหาเสร็จทีนี้ก็อยู่ที่ตัวของท่านเจ้าของรถแล้วว่าท่านจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนจะซ่อมจะเบิกใหม่แท้อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวคลิปเนี่ยคือครูให้ดูตัวอย่างจากชามคลัตช์อันนี้ นะครับ ในชุดชามคลัตช์หรือเรือนคลัตช์ตัวนอกเนี่ยแล้วแต่ศัพท์ช่างจะเรียกกันละกัน ข้างในเนี่ยมันจะมีชุดยืดหยุ่น ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่ายางกันกระชาก นะฟังครูอธิบายให้จบก่อนนะครับ ยางกันกระชากชุดยืดหยุ่น พอผ่านการใช้งานไปไอ้ยางดุมหรือยางกันกระชากตัวเนี้ย มันก็จะทำไมครับเกิดการทรุดตัวแล้วก็แตกเสียหายได้ ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ใช้รถคนนั้น ถ้าเป็นวัยรุ่นชอบสับโดด ไม่นาน นะครับ ทีนี้พอมันชำรุดเสียหายนะครับก็ทำไมครับมันจะเกิดเรื่องของเสียง ไม่สบายใจก็จะถอดไปที่ร้าน นะบางร้านซ่อมมอไซค์คือเขาก็รับย้ำด้วยแต่บางร้านคือเขาซ่อมอย่างครูเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยคือครูถอดมาให้มีปัญหาคือครูก็ส่งร้าน ที่เขารับทำงานตรงนี้โดยเฉพาะ เนี่ยนะฮะจะเป็นลักษณะเป็นลูกยางอย่างนี้ ส่วนมันจะมีกี่ลูกมันจะเป็นทรงอะไรไม่ต้องไปสนใจคือเขาตีเหมารวมว่ายางกันกระชากนะครับ ก็ส่งไปย้ำ ทีนี้ครูจะให้ดูเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยท่านดูที่เขาย้ำมาท่านเห็นไหมครับเนี่ยมันเพเยอหมดเลย คือครูไม่แน่ใจว่าเอาลูกยางนะผิดยี่ห้อผิดรุ่นมาใส่หรือเปล่า ผีไปถึงป่าช้าแล้วยังไงก็ต้องทำไมครับก็ต้องฝังก็ต้องเผา ไอ้นี่ก็เช่นเดียวกันลูกค้ามาถึงมือแล้วเนี่ยยังไงคือกูจะต้องได้ขายอะไรได้ซ่อมได้ค่าแรงได้ค่าอะไร หรือออกมาเจอปัญหา แล้วแหวนกันลุนตัวเนี้ย ปกติเวลาประกอบคือมันต้องอยู่ที่ตำแหน่งอย่างนี้ นี่ต้องอยู่ตำแหน่งอย่างนี้แต่ปรากฏว่าคนที่ทำมา นี่ฮะแหวนมันร่วงมาอยู่อย่างนี้ นี่เลยฮะหนึ่งเลยคือมีปัญหาแล้วครับเพราะว่าแหวนกันลุนไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งมันถึงได้ดัง แล้วมันไม่ได้ดังอย่างเดียวแหวนตัวเนี้ยมันทำไมครับไปขูดไปสัมผัสไปสึกหรอเนี่ยจนเงาแวบเลย ก็ให้เจ้าของมาดู <coughs> นะก็ไม่ค่อยอยากจะมา ทำเลยทำเลย พอทำไปเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างที่เปลี่ยนมันต้องมีมูลค่านะครับ อุ้ยแพงอุ้ยไม่ได้สั่งเลยทำไมไม่แจ้งหนูทำไมไม่แจ้งผมครูบอกไม่ทำครับถ้าคุณไม่มาดูหรือคุณไม่มาตัดสินใจคือครูแค่เช็คให้ จะทิ้งไว้เท่าไหร่ก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละครับเพราะมันมีประเด็นมีปัญหาตรงนี้อยู่บ่อยๆ ทีนี้จะทำยังไงครับ เอากลับไปย้ำใหม่ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นคลัตช์อย่างเนี้ย ค่าวิ่งไปวิ่งกลับค่าแรงค่าช่างตรงนั้นน่ะคิดเป็นเลขกลมๆไปก่อนเลยอยู่ในช่วง200ถึง300บาท อันนี้เราพูดถึงร้านนะครับเพราะร้านถ้าร้านเขาต้องวิ่งไปส่งโรงกลึงค่าน้ำมันวิ่งไปวิ่งกลับ แล้วถ้าเกิดในกรณีเขาวิ่งไปที่ร้านแล้วโรงกลึงบอกเขามีคิวพรุ่งนี้ค่อยมาเอาใหม่ ก็เท่าว่าต้องวิ่งไปวิ่งกลับกี่รอบครับ2รอบ4เที่ยวอ่ะ ค่าเสียเวลาค่าน้ำมันค่าเสี่ยงภัยค่าสึกหรอเขาครูก็บอกว่าอยู่ในช่วง200ถึง300บาท แล้วถ้าเกิดในกรณีก่อนหน้านี้ย้ำมาไม่ดีด้วยไอตัวแผ่นเหล็กแผ่นปิดตัวเนี้ยรูมันบานมันเสีย แล้วก็ตัวรังคลัตช์ตัวเนี้ยมันจะโดนเล็บคลัตช์เนี่ยทำไมครับกระแทก มันก็จะเป็นรอยเป็นร่อง คุณได้แค่ย้ำได้เปลี่ยนลูกยางใหม่ แต่ชามของคุณยังเป็นชามเก่าที่มันเป็นฟันเป็นร่องนะแล้วคนที่บอกว่าในกรณีฟันมันเป็นร่องเนี่ยไม่ยากหรอกให้เอาตะไบมาทำไมครับมานั่งถู ถ้าเป็นรถสมัยก่อนน่ะไอ้ร่องสล็อตน่ะมันมีไม่กี่ร่องถ้าท่านขยันท่านก็ถูไป แต่ท่านลองดูเนี่ยเวฟ110เนี่ยท่านเนี่ยดูได้กี่ร่องเนี่ย แล้วท่านจะมีเวลามานั่งถูให้ลูกค้าเหรอครับ <laughs> เพราะฉะนั้นบางอย่างมาทำอะไรนะโอ้ยว่าตัวเองมีความรู้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้บอกบางทีไม่ได้คือคุณต้องไปดูที่หน้างานนะครับ ถ้าในกรณีต้องเปลี่ยนชามด้วย ย้ำด้วยลูกยางคลัตช์ด้วยนี่คือครูสมมตินะครับสมมติ400ตก400บาท ครูก็เช็คราคาไปที่ร้านขายอะไหล่ที่ศูนย์นี่ของใหม่เบิกศูนย์มานะครับกิ๊กกิ๊ก ทุกอย่างคือมาตรฐานที่โรงงานประกอบเขาประกอบให้รถคุณมา ราคาเต็ม593บาท ได้ของที่ถูกต้องมีมาตรฐานใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งาน แต่ถ้าเกิดเอาอันนี้ไปย้ำ แล้วเปลี่ยนชาม เมื่อกี้ที่ครูบอกสมมติไง400คุณไม่เพิ่มตังค์อีกง่ายๆเพิ่มตังค์อีก200ครับคุณได้ของใหม่ แต่พอครูอธิบายมาถึงตรงเนี้ยจะมีหลายๆคนบอกว่าก็ลูกค้าเขาตังค์ไม่พอทำแล้วมันแพงก็เข้าใจครับ <laughs> แต่ที่ครูประสบมาเจอมาเนี่ยพอครูบอกว่าถ้าทำตรงเนี้ย400กับคุณเพิ่มอีก200คุณได้ของใหม่ครูเจอมาเนี่ย 90% ขึ้นเขาจะคิดได้เองว่าเขาหาตังค์เพิ่ม200เขาได้ของใหม่อย่างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเขาบอกว่าอีก200เขาไม่เอาเขาจะเอาอย่างนี้คือครูก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ครูก็เอาไปส่งร้านก็ให้เขาทำไมครับให้เขาย้ำให้เขาเปลี่ยนชามให้ แล้วต้องบอกว่าบางโรงกลึงเนี่ยดีมากเลยนะเขาจะบอกเลย อาจารย์ครับครูครับจริงๆอ่ะ ผมไม่อยากย้ำให้หรอกเพราะว่าอาจารย์เพิ่ม อีก100 200อาจารย์ได้ของใหม่นี่บางโรงกลึงเขาดีนะเขาบอกให้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ยังไงอะครับในเมื่อเจ้าของเขาอยากจะได้อย่างนี้เขาอยากจะประหยัดตังค์200คือครูก็ทำตามที่เขาต้องการ แล้วบางทีทำมาสภาพเนี่ยก็เป็นเยี่ยงเนี่ย เพเยออย่างนี้หมดเลย มารับชมมันต่อ มีลูกยาง แต่ไม่ได้หมายความว่า ชุดยืดหยุ่นหรือชุดรับแรงกระแทกที่อยู่ในดุมคลัตช์รังคลัตช์เนี่ยจะต้องเป็นลูกยางทั้งหมด มันก็จะมีบางยี่ห้อบางรุ่น ใช้เป็นสปริงนี่ใช้เป็นสปริง ถ้ามันเป็นสปริงอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาใช้งานไปแล้วมันมีปัญหาสปริงมันจะทรุดนะครับมันจะเตี้ยลงมันจะสั้นลงมันก็จะมีปัญหาเหมือนกับลูกยางคลัตช์ ในกรณีส่วนใหญ่ถ้าเป็นสปริงเนี่ย มันไม่ได้มีสปริงเป็นชุดซ่อมเหมือนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปที่ร้านหรือโรงกลึงเขาก็จะแก้ปัญหา นะเอาสปริงที่มันล้ามาจับทำไมครับยืดออก บางร้านเขาจะหาแหวนรองทำไมครับคล้ายๆแหวนที่อยู่ตรงท่อน้ำมันเบรกอะไรอย่างเงี้ยเอาแหวนรองหัวรองท้าย นะเพื่อแก้ปัญหา แล้วก็ถ้าเกิดบางร้านเนี่ยอย่างที่ครูเคยบอกถ้าในกรณีของรถของครูเนี่ยเป็นสปริงอย่างเงี้ยทางร้านบอกว่า ไม่มีสปริงให้คือครูจะขอสปริงตัวอย่างมา แล้วครูจะวิ่งไปที่ร้านที่เขารับม้วนสปริง แล้วก็บอกว่าขอความโตขดสปริงเท่านี้แต่ความยาวเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกทีนี้คือคุณก็ต้องกล่าวเองว่าจะเพิ่มขึ้นไปจากที่มันล้าเนี่ยกี่มิลก็แจ้งเขาไป แล้วบางยี่ห้อบางรุ่นสปริงเนี่ยไม่ได้มีแค่ขด ความถี่เหมือนกันทุกตัวนะฮะมันอาจจะมีขดถี่กับขดห่าง แล้วบอกเป็นความรู้นะคะว่า เคย จะรับซ่อมรถ Honda Phantom 200 นะครับคลัตช์เขามีปัญหาคือเขามาถามเนี่ยคือครูก็บอกว่าถามลูกศิษย์ที่อยู่ที่ศูนย์เนี่ยตัวเนี้ยของ Honda Phantom 200 แต่ไม่ใช่อันนี้นะคือเฟืองมันเนี่ยเฟืองทดเนี่ยกับตัวชามเนี่ย Honda Phantom 200 เนี่ย ถ้าเบิกใหม่ 12,000 บาทครับ คือครูแค่แจ้งนะครับว่าถ้าเกิดรื้อออกมาเนี่ยสมมตินะครับฟันมันหักชามมันพังนะฮะนั่นหมายความว่าคือต้องเปลี่ยนใหม่เนี่ยนะครับ 12,000 บาทบางคนอะไรนะเขาเรียกฟังไม่ได้สับแล้วจับเอาไปพูดข้างนอกบอกโอ้ยอะไรทำโคตรแพงเลย ถึงได้บอกว่าบางคนเอารถมาซ่อม อะไรตัวนี้มันแพงมากคือครูบอกเลยไหมคุณไปเสาะหาราคาแล้วคุณไปซื้อมาเดี๋ยวครูช่วยเปลี่ยนให้ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ชุดยืดหยุ่นเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องมีเฉพาะลูกยาง บางรุ่นก็เป็นสปริง แล้วอาจจะมีบางยี่ห้อบางรุ่นเป็นลูกครึ่ง คือมีทั้งสปริงมีทั้งลูกยาง ทั้งนี้ทั้งนั้น จะย้ำได้ไม่ได้มีอะไรทดแทนให้หรือไม่ได้ก็ต้องไปถามทางโรงกลึงเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชำนาญงานที่อยู่ตรงนี้ ครูมีหน้าที่แค่ถอดออกมานะฮะ เพราะว่าครูไม่ใช่ร้านนะครับที่ว่าจะต้องรับจบทุกอย่างทั้งเครื่องทั้งไฟทั้งสีทั้งย้ำคลัตช์ทั้งคว้านทั้งดัดโช้คตีปอกทำบ่าวาล์วอะไรนะครับ อะไรลูกกุญแจอะไรพวกเนี้ยโอ้ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเนี่ยเพราะนั้นอย่างตัวอย่างอันเนี้ย เมื่อวานก็เลยเจ้าของเขามาก็เลยบอกว่าเจ้าของตัดสินใจเอาเองนะว่าจะเอาอย่างไร ก็ อาจารย์ก็เปลี่ยนให้หนูใหม่ไปเบิกมาใหม่กันแล้วกันเพราะที่ครูแจ้งไปมัน593 บาท ได้ของใหม่กลิบๆส่วนอันนี้ เราก็คืนเขาไปให้ แล้วในกรณีลูกศิษย์ครูหลายคนเนี่ยที่เขาวิ่งแก๊ปวิ่งไรเดอร์วิ่งคิวเนี่ยคือครูก็จะบอกอย่างนี้ว่า ถ้า เราซื้ออันนี้มาใหม่ใส่ปุ๊บเราใช้งาน อันเนี้ย ก็ทำไมครับเอาไปย้ำเป็นสำรองเอาไว้ก็ได้เผื่อพอเวลาอันที่คุณเปลี่ยนไปใหม่สมมติคุณวิ่งไปอีกปีหนึ่งแล้วมันดังเนี่ย ก็เอาอันที่สำรองไว้ทำไมครับรื้อมาปุ๊บประกอบปั๊บไปวิ่งทำมาหากินได้ต่อ แต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวมันช้ำมันไม่ดี ก็จะซื้อใหม่จะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งก็แล้วแต่ <laughs> แต่ครูอ่ะไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากเก็บนะครับเพราะนั่นคือครูก็คืนให้เอาไว้ที่ห้องก็ลบ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับ ชุดยืดหยุ่นลูกยางคลัตช์ย้ำคลัตช์นะ เพราะนั้นบางยี่ห้อบางรุ่นเขาไม่มีชุดซ่อมนะครับถ้าเข้าศูนย์เขาจับเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าคุณไปเข้าศูนย์บริการ Honda แล้วคุณไปบอกว่า คลัตช์มันดังให้ถอดมาแล้วย้ำคลัตช์นโยบายศูนย์เขาไม่ทำนะครับเพราะการย้ำเนี่ยคือเขาต้องมารับผิดชอบกับงานที่คนอื่นทำมา แต่ถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะมาตรฐานเขาจะบอกว่ารับประกัน3 เดือน 3,000 โลอะไรก็ว่าไป เป็นความรู้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ